ดร้อยแปดสิบหก ผู้สมรู้ร่วมคิด เมื่อไฟศักดิ์สิทธิ์ที่มีสีสันเข้ามาใกล้เขามากขึ้น การตอบรับจากความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ก็ชัดเจนและชัดเจนยิ่งขึ้น แม้ว่ากลุ่มไฟหลากสีนั้นจะไม่ทำให้เขาล้มลงโดยตรง แต่ความเสียหายที่เกิดนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เมื่อคิดถึงสิ่งนี้จักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ก็ผิวปาก และกรงเล็บบีมอนยักษ์ในมือของเขาเต็มไปด้วยพลังแห่งการทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวอีกครั้ง ในความเห็นของเขาหากไม่มีวิธีซ่อนเป็นการดีกว่าที่จะเลิกป้องกันทั้งหมดและใช้การโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อบังคับจักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตายเพื่อจัดสรรพลังศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากเพื่อปกป้องตัวเอง แต่ถ้าจักรพรรดิอสูรที่ตายไม่ฟื้นพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาในการป้องกัน ฮึม ถ้าอย่างนั้นมาตายด้วยกัน ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์แห่งการแบ่งแยกมีแผนที่ดีในใจของเขา และเขามั่นใจว่าจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งอมตะจะไม่เลือกที่จะต่อสู้กับเขาจนตาย เนื่องจากพลังป้องกันของตระกูลบีมอนนั้นแข็งแกร่งกว่าเผ่าฟีนิกซ์อมตะมาก แม้ว่าพวกเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ก็สามารถต้านทานไฟที่มีสีสันของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งความตายได้อย่างแน่นอน จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีวันตายอาจไม่สามารถเอาตัวรอดโดยปราศจากภายใต้สถานการณ์ป้องกันเขาได้รับการชกเต็มที่ เป็นที่น่าสังเกตว่าพลังของเนวาน่าของจักรพรรดิถูกใช้ไปแล้วแปดครั้งถ้าเขาตายอีกครั้งเขาจะไม่ฟื้นคืนชีพ หยุดหยุดทั้งหมด ในขณะนี้หอกยาวคร่อมต่อหน้าจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์และจักรพรรดิปีศาจอมตะ ในสถานการณ์กระทันหันนี้เพลิงศักดิ์สิทธิ์เจ็ดสีของจักรพรรดิปีศาจอมตะไม่มีเวลาหันหลังกลับและกระแทกเข้ากับหอกยาว และหอกยาวก็ไม่ละลายตรงกันข้ามมันแสดงให้เห็นความปรารถนาและความไม่พอใจ ในเวลานี้จักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์สามารถควบคุมกรงเล็บแยกสวรรค์ของเขาเองเพื่อหยุดการโจมตีจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีวันตายได้ แต่เขาไม่ได้ทำอย่างนั้น เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวตราบใดที่จักรพรรดิอสูรอันเดตตาย ยศของเขาก็จะสามารถเลื่อนขึ้นไปที่เดียวได้ และลำดับขั้นของจักรพรรดิก็ไม่ใช่เพียงแค่อันดับธรรมดาธรรมดาประตูที่เกี่ยวข้องตรงกลางและประโยชน์ที่ได้รับเป็นที่รู้จักของจักรพรรดิเท่านั้น ตอนนี้จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่ได้ตกอยู่ในความโกลาหลด้วยหอกอย่างกระทันหัน เขาจะไม่สามารถต้านทานกรงเล็บแยกสวรรค์ของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์ได้อย่างแน่นอน และจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่ผ่าสวรรค์ถึงกับสังหารมหาอมตะปีศาจในเวลานี้จักรพรรดิเขายังสามารถพูดได้ว่าไม่สามารถหยุดตัวเองได้ โอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตเช่นนี้จักรพรรดิปีศาจแยกนภาจะไม่พลาด ความหวังมักจะตรงกันข้ามกับความเป็นจริงเสมอ จุดที่สำคัญที่สุดที่จักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์มองข้ามคือจักรพรรดิปีศาจที่อมตะทั้งหมดถูกควบคุมในขณะนี้ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ทั้งหมดเนื่องจากบทบาทของหอกยาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขา และหอกยาวนั้นไม่ได้มุ่งเป้าไปที่จักรพรรดิอสูรที่อมตะเท่านั้น แต่ยังเล็งไปที่จักรพรรดิอสูรที่ทำลายท้องฟ้าด้วย หอกดูเหมือนจะมีจิตวิญญาณในเวลานี้ และสามารถมองผ่านความคิดที่สกปรกในหัวใจของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ได้ หัวหอกถูกหั่นและไฟศักดิ์สิทธิ์ที่จักรพรรดิอสูรอันเดสเพิ่งดูดซับปลายหอกก็ถูกปล่อยออกมาอีกครั้ง แต่ไฟศักดิ์สิทธิ์นี้ยิ่งโหดร้ายกว่าเมื่อก่อน เพราะมันกลายเป็นเก้าสี จักรพรรดิอสูรที่แยกจากสวรรค์ถูกจับได้จากการพลิกกลับอย่างกระทันหันนี้ และเป็นครั้งแรกในจิตสำนึกของเขา มีการคุกคามถึงความตาย กรงเล็บที่แต่กร้าวถูกถอนออกและกรงเล็บขนาดใหญ่ของบีมอนก็รัดร่างกายของเขาไว้แน่น ในขณะนี้ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งการแยกสวรรค์ไม่มีอะไรเลยนอกจากคำอธิษฐานในหัวใจของเขา พอแล้วแค่ทำให้เขากลัว ในเวลานี้ในที่สุดเจ้าของหอกเวทมนต์ก็มาถึงใจกลางสนามรบ นั่นคือเทียนหยางและหอกสีแดงในตอนนี้ นั่นคือสิ่งประดิษฐ์กึ่งสุดยอดปืนเทียนหยาง แยกท้องฟ้าเจ้าช่างโหดเหี้ยมจริงๆเสือขาวสามารถฆ่าข้าได้โดยไม่ต้องฆ่าข้า แต่เจ้าก็ดีแม้แต่จักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตายก็ยังกล้าคำนวณ คุณคิดว่าคุณสามารถฆ่าจักรพรรดิอสูรอมตะได้ด้วยกรงเล็บแหวกท้องฟ้าของคุณหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ดูถูกเขามากเกินไป จักรพรรดิปีศาจอมตะมีชีวิตอยู่ สี่พัน ปีและเขาประสบอันตรายมากกว่าคุณมาก จักรพรรดิเทียนหยางตะโกนลั่นใส่จักรพรรดิแยกนภาในฐานะเจ้าของพลังของดาวฟ้าหลันหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความยุติธรรม สำหรับผู้สมรู้ร่วมคิดอย่างจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แยกนภาเขามาจากหัวใจ หน้าขยะแขยงหน้าขยะแขยง แล้วเจ้านกฟีนิกซ์ผู้เฒ่าไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วจริงๆหรือไม่การระเบิดจากแยกนภาในตอนนี้ไม่สามารถฆ่าคุณได้ แอลมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณช้าลงเป็นเวลา สองสาม ทศวรรษ อย่าคิดมากว่าอย่างไรคุณมีเวลาอีกหลายสิบปีทำไมคุณไม่ฝึกคนหนุ่มสาวให้กับตระกูลฟีนิกซ์ละ หลังจากพูดถึงราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งการแยกท้องฟ้าแล้ว จักรพรรดิวิญญาณสวรรค์เทียนหยางก็หันศีรษะและพูดกับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อมตะเพียงแต่ว่าโทนเสียงนั้นดีกว่าของจักรพรรดิแยกนภามาก ดูเหมือนจะไม่กล่าวหาจักรพรรดิอมตะเลย ตรงกันข้ามกลับน่าเป็นห่วงมากกว่า อย่างไรก็ตามคุณลักษณะหยางของจักรพรรดิเทียนหยางเดิมวิวัฒนาการมาจากคุณลักษณะของไฟ และความคล้ายคลึงกันของคุณลักษณะนี้ทำให้เขามีความสัมพันธ์โดยธรรมชาติสำหรับจักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตาย อันที่จริงเมื่อหลายพันปีก่อนจักรพรรดิเทียนหยางปรากฏตัวครั้งแรก และอาจารย์ของเขาไม่ใช่คนจากตระกูลลี่หยางแต่เป็นจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่ บทที่ แปดร้อยแปดสิบเจ็ด อันตรายที่ซ่อนอยู่ หืมแค่พึ่งพาเขา อยากทำร้ายฉันด้วยเหรอ จักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตายมีความกลัวอยู่เสมอเกี่ยวกับกรงเล็บที่ทำลายท้องฟ้าที่จักรพรรดิปีศาจแห่งสวรรค์ แต่ปากไม่ให้อภัยเลย เทียนหยางอย่าหยุดฉันวันนี้ฉันจะทำให้เขาชดใช้ในสิ่งที่เขาทำ ขณะผู้จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จงใจนำทางจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางด้วยสายตาของเขาให้มองไปที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลซึ่งไม่ทราบชีวิตและความตาย เขามีชีวิตอยู่มาหลายพันปีแล้วโดยธรรมชาติแล้วเขาไม่ใช่คนบ้าระห่ำเพียงเพราะเขาเพิ่งเห็นปีกของจักรพรรดิฟีนิกซ์คริสตัลถูกฉีกออก ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถยับยั้งเจตนาฆ่าของเขาที่ผนึกไว้ได้ เป็นเวลาหลายปี ในเวลานี้จิตสังหารคลั่งไคล้เย็นลงและจักรพรรดิปีศาจอมตะจะเลือกวิธีที่ประหยัดแรงงานและสมเหตุสมผลที่สุดในการทำให้จักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ได้รับการลงโทษ เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิเทียนหยางเข้าใจความหมายของจักรพรรดิอมตะเขาเดินตามรูปลักษณ์ของจักรพรรดิและมองไปที่จักรพรรดิฟีนิกซ์คริสตัลที่ด้านข้าง ขณะที่สติของเขาอยู่ในสายตาการสั่นสะเทือนก็เกิดขึ้น แม้ว่าเขาจะได้ยินว่าราชาเมฆาสวรรค์และราชาปีศาจแมมมอธผู้ยิ่งใหญ่ที่กลับมายังราชสำนักเพื่อขอความช่วยเหลือกล่าวว่าราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งการแยกท้องฟ้าเอาชนะราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลอย่างเลวร้าย เขาไม่เคยคาดหวังว่ามันจะโศกนาฏกรรมขนาดนี้ ฉันเห็นว่าปีกคริสตัลมหึมาของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลฟีนิกซ์มีเพียงส่วนเล็กๆที่ยังคงเกี่ยวข้องกับร่างกายในเวลานี้ และแก่นแท้ของเลือดจำนวนนับไม่ถ้วนก็แข็งตัวอยู่รอบๆยังคงมีความอบอุ่นและหางฟีนิกซ์ทั้งสี่ของเขาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งของตัวเอง แท้จริงแล้วมีเพียงสองหางเท่านั้นที่ยังคงมีอยู่ จักรพรรดิอสูรที่ผ่าฟ้าไร้ความปราณีจักรพรรดิเทียนหยางคำรามด้วยฟันที่ขบอยู่ในหัวใจของเขา ไม่น่าแปลกใจเลยที่จักรพรรดิอสูรอมตะผู้สงบนิ่งอยู่เสมอ โกรธแค้นมากในตอนนี้และหากเป็นเขาเองจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่แยกนภาก็อาจเป็นศพในตอนนี้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าจักรพรรดิเทียนหยางจะเกลียดจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ แต่เขาก็ต้องเป็นผู้สร้างสันติ หลังจากเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้จักรพรรดิปีศาจอมตะทราบแล้ว เขาไม่ลังเลเลยที่จะตำหนิจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์กับตัวเขาเอง ท่านผู้เป็นอมตะอันที่จริงเรื่องนี้ไม่อาจกล่าวโทษได้หมดบนฟ้า ข้าเองก็มีความผิดข้าเองที่คิดไม่รอบคอบให้เขาเผชิญหน้าผู้หยุดไล่ตามข้า ไม่ว่าใครมันคือ ข้าอย่างไร้ความปราณี อัญประกาศคู่ เหตุผลที่จักรพรรดิเทียนหยางทำเช่นนี้ก็เพื่อความมั่นคงของราชสำนัก ในฐานะเจ้าของพลังของดาวฟ้าหลันจักรพรรดิเทียนหยางเป็นโฆษกของแสงและความยุติธรรมของดาวฟ้าหลัน นานก่อนที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์จะบอกจักรพรรดิทั้งหมดในราชสำนักเกี่ยวกับการบุกรุกของดาวชั้นนอก จักรพรรดิดอทียนหยางรู้สึกว่ามีพลังงานมืดในที่มืดของดาวสีน้ำเงิน มันเป็นเพียงความรู้สึกโดยไม่มีหลักฐานสำคัญใดๆเมื่อจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กล่าวว่าภัยคุกคามของดาวดวงนั้นไม่มีอยู่แล้ว จักรพรรดิองค์อื่นก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ความกังวลของจักรพรรดิเทียนหยางยังคงตึงเครียด เขาสัมผัสได้ว่าพลังงานมืดมีขนาดเล็กลงมากในคราวเดียว แต่ก็ยังมีอยู่บนระนาบของพรรคพวก ในอนาคตดาวฟ้าหลันจะต้องเผชิญกับการต่อสู้แห่งชีวิตและความตายอย่างแน่นอน ในสงครามมันคือมหาอำนาจชั้นนำของทั้งสองฝ่ายที่สามารถตัดสินแนวโน้มของสงครามได้อย่างแท้จริง แต่ตอนนี้ศาลบรรพบุรุษสูญเสียจักรพรรดิไปแล้วสององค์คือจักรพรรดิคริสตัลและจักรพรรดิคิงคอง จักรพรรดิคิงคอง หลังจากวันนี้ฉันกลัวว่าจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวและจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลจะไม่สามารถต่อสู้ด้วยพละกำลังทั้งหมดเป็นเวลานาน ดังนั้นสำหรับจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์สวรรค์จักรพรรดิเทียนหยางสามารถเลือกได้เพียงชั่วคราว ละเว้นความโหดร้ายและความชั่วร้ายของเขา ศาลบรรพบุรุษอยู่ในขณะนี้และดาวฟ้าหลันไม่สามารถต้านทานการลดจำนวนคนที่แข็งแกร่ง ในที่สุดเซลซานก็กลับมาพวกเราปลอดภัยแล้วหลังจากการกระโดดในอวกาศมากกว่าสิบครั้งแทงซานและเหมยกงจื่อในที่สุดก็หนีออกจากราชสำนักและกลับไปที่เมืองเคอรี่ภายใต้การกดขี่ของจักรพรรดิทั้งหกในตอนนี้เหมยกงจื่อรู้สึกกดดันอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ดังนั้นในเวลานี้เธอจึงมีความสุขในการหลบหนี ซานน้อยแม่ปู่และจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลพวกเขาจะไม่เป็นไรจริงๆเหรอ หัวใจที่เพิ่งถูกวางกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง เหมยกงจื่อจะไม่ลืมว่ามันเป็นจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลที่เสียสละชีวิตเพื่อป้องกันไม่ให้เธอและถังซานเผชิญความยากลำบาก แต่ถังซานไม่ตอบสนองต่อเหมยกงจื่อในทันที ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้สึกโล่งใจแม้แต่น้อยเพราะเขาและเหมยกงจื่อหลบหนี ดูเหมือนเขาจะกังวลมากขึ้น ซานน้อยเป็นอะไรกับเจ้าทำไมเจ้าไม่พูดทำไมเจ้าถึงมีความขัดแย้งครั้งใหญ่กับจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ อัญญประกาศคู่ เมื่อเห็นว่าถังซานไม่พูดเหมยกงจื่อก็ถามอย่างไม่อดทน บทที่แปดร้อยแปดสิบแปดการตอบสนองของแท้งซาน ไม่เป็นไรพี่สาวคนสวยพวกเขาจะสบายดีภายใต้มงกุฎของเสือขาว พวกเขาเป็นจักรพรรดิในท้ายที่สุดเพื่อที่จะควบรวมพลังแห่งโชคในแดนสวรรค์ให้มากขึ้น จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จะไม่ทำอะไรพวกเขา แท้งซานตื่นจากภวังค์และพึมพำ ซานน้อยมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่า ไม่เป็นไรฉันจะอยู่กับคุณเสมอ เมื่อเห็นอารมณ์ต่ำผิดปกติของแท้งซานเหมยกงจือกอดไม่ได้ที่จะกังวลอย่างมาก อันที่จริงระหว่างทางที่จะหลบหนีนอกเหนือจากการกระโดดอวกาศสองครั้งแรกที่ถังซานยิงไปที่หัว หลังจากนั้นเหมยกงจือก็ดึงถังซานให้วิ่ง หลังจากยืนยันความปลอดภัยแล้วถังซานก็ตกอยู่ในความคิดลึกเขาไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าดาวดวงอื่นที่ไม่ใช่ดาวฟ้าหลันจะมีความสามารถและสามารถดูดซับจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ได้หลังจากถูกแยกจากกันด้วยเวลาหลายสิบปีแสง พี่เหมยเราต้องเร่งการฝึกฝนของเราดาวฟ้าหลันกำลังจะมีปัญหาใหญ่ ในขณะนั้นจักรพรรดิแห่งราชสำนักกลัวว่าจะไม่สามารถปกป้องดาวฟ้าหลันได้และสอปีชีทั้งหมดในดาวฟ้าหลันจะถูกทำลายจนหมดสิ้น เมื่อฉันฟื้นฟูการฝึกฝนของชาติก่อนเท่านั้นฉันสามารถช่วยดาวฟ้าหลันให้พ้นจากความยากลำบาก มือของแท้งซานกำแน่นเหมยกงจือราวกับว่าเขาสามารถเห็นอกเห็นใจเหมยกงจือมากขึ้นด้วยความรู้สึกกังวลใจของเขา หลังจากนั้นทันทีแท้งซานได้เปิดเผยทุกสิ่งที่เขาเห็นและทำในวังเสือขาวแก่เหมยกงจือ จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์แท้จริงแล้วคือหลังจากฟังคำบรรยายของแท้งซานเหมยกงจือรู้สึกประหลาดใจมากกว่าแท้งซานเธอเอามือปิดปากและพูดด้วยท่าทางไม่เชื่อ งานเร่งด่วนที่สุดในตอนนี้คือการแจ้งให้จักรพรรดิองค์อื่นในราชสำนักทราบข่าวการอสูรของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์มิฉะนั้นให้จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จัดการกับความขัดแย้งภายในต่างๆกับดาวฟ้าหลันและต่อต้านการบุกรุกของระนาบชั้นนอกในอนาคตในเวลานี้ดาวฟ้าหลันจะถอยเร็วกว่าเท่านั้น ถังซานนั่งตัวตรงและพูดว่าแท้งซานเสียใจมากตอนนี้เมื่อจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวเพิ่งมาถึงหากเขาสามารถฆ่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ได้อย่างเต็มที่แม้ว่าเขาจะถูกลงโทษอย่างรุนแรงกว่าโดยจักรพรรดิแห่งศาลบรรพบุรุษของเขาอย่างน้อยเขาก็สามารถปกป้องกฎหมายได้ดาวฟ้าหลันอนาคตจะปลอดภัย แต่ตอนนี้มันสายเกินไปที่จะพูดอะไรพี่เหมยรีบไปซะก่อนที่ความประสงค์ของศาลบรรพบุรุษจะมาถึงเมืองเคอรี่เราต้องโจมตีก่อนเพื่อควบคุมทูตที่มาจากราชสำนักบรรพบุรุษมาก่อนและป้องกันไม่ให้พวกเขาก่อจลาจลในอนาคต ในขณะเดียวกันเมืองเคอรี่ก็จะเริ่มเข้าสู่ความพร้อมรบระดับแรกด้วยตอนนี้เมืองเคอรี่และศาลบรรพบุรุษก็ใกล้จะลุกเป็นไฟแล้วคาดว่ากองทัพศาลบรรพบุรุษจะเข้าเมืองภายในหนึ่งสัปดาห์อย่างช้าที่สุด แท้งซานไม่ใช่คนประเภทที่จมอยู่กับอดีตและรู้สึกเสียใจเพราะสิ่งต่างๆก็เป็นเช่นนี้แล้วอย่าบ่นเลยวิธีคิดมาตรการรับมือเพื่อลดผลกระทบจากสถานการณ์นั้นสำคัญที่สุด ดังนั้นหลังจากคิดหาวิธีจัดการกับมันหลายร้อยวิธีถังซานเลือกเส้นทางที่ดูเหมือนถูกต้องที่สุดในตอนนี้เตรียมการสำหรับการต่อสู้ เพราะสิทธิ์ในการพูดอยู่ในมือของผู้แข็งแกร่งเสมอและต่อหน้าผู้แข็งแกร่งไม่มีที่นั่งสำหรับผู้อ่อนแอ มีตัวอย่างมากมายเช่นนี้ในคืนก่อนที่แท้งซานและเหมยกงจือจะกลับไปที่เมืองเคอรี่วังยานลูกชายโดยตรงของราชาปีศาจนกยูงได้ไปที่แผงขายบาร์บีคิวในเมืองเคอรี่เพื่อดื่มกับเพื่อนสองสามคนของเขา และบังเอิญผู้หญิงสวยสองคนจากตระกูลจิ้งจอกแดงก็กินที่นี่ด้วย หวังยานผู้ซึ่งหยิ่งทะนงและครอบงำมาโดยตลอด โลภความงามของหญิงสาวจิ้งจอกแดงทั้งสอง ในที่สาธารณะแท้จริงแล้วเขาละเลยตัวตนของเขาในฐานะราชวงศ์ของเผ่าปีศาจนกยูง ผู้หญิงจิ้งจอกแดงคนหนึ่งไม่สามารถยืนดูถูกเหยียดหยามเช่นนี้ได้ และยกขวดไวน์ในมือของเธอที่ดูเหมือนจะนำความปลอดภัยของเธอมา พยายามทำให้หวางหอยานหนีไป โดยไม่คาดคิดพฤติกรรมการป้องกันตัวของเธอทำให้หวังหยานมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า โดยไม่สนใจความสมบูรณ์ของเขาและโจมตีหญิงจิ้งจอกแดงและวิธีการนี้โหดร้ายมาก เพื่อนของหญิงจิ้งจอกแดงที่อยู่ข้างๆไม่เคยเห็นการต่อสู้แบบนี้มาก่อน แต่ถึงแม้เธอจะรู้สึกหวาดกลัวอย่างมากในใจ เธอก็ยังรวบรวมความกล้าและก้าวไปข้างหน้าเพื่อหยุดความโหดร้ายของหวางหอยาน แต่เธอยังคงประเมินหัวใจที่สกปรกและสกปรกที่ซ่อนอยู่ภายใต้รูปลักษณ์ที่น่าเกลียดของหวังหอยานต่ำเกินไป หลังจากถูกต่อต้านสายเลือดของสัตว์ร้ายในร่างกายของเขาก็ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ และเขาทุบตีสองสาวจิ้งจอกแดงผู้บริสุทธิ์อย่างไร้ความปราณี แล้วหวังหอยานจะเอาของดีอะไรมาปะปนกัน สัตว์ประหลาดตัวใหญ่แปดตัวและสามตัวที่เคยดื่มกับหวางหอยานมาก่อนออกมาข้างหน้าในเวลานี้ ต่อยและเตะเด็กหญิงจิ้งจอกแดงสองคน เหตุการณ์เลวร้ายดังกล่าวเกิดขึ้นในเมืองเคอรี่ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในดาววังยานและคนอื่นๆควรจะจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง แต่เป็นเพราะหวังหอยานเป็นลูกชายโดยตรงของอดีตราชาปีศาจนกยูงณเวลานี้ผ่านไปครึ่งปีแล้วตั้งแต่เกิดเหตุ แต่เขาก็ยังตัวใหญ่และเขายังใช้เป็นจุดสนทนากับคนอื่นๆ